สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กันที่ช่องนะทีเด็ดสวนบอลนอกประจำวันอังคารที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะคะ ทีเด็ดสวนบอลนอกค่ะที่วันนี้ครับมาฝากให้ก็จะมาวิเคราะห์ทีเด็ดสวนกระแสเทคนิคสวนบอลนอกบอลเต็งวันนี้ทีเด็ดบอลเต็งคัดเน้นๆให้วันละสองคู่นะคะแต่ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ทีเด็ดสวนบอลนอกที่อิงดาวหยิบยกมาฝากให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี นะอิงดาวนะคะก็ขอฝากสมาชิก เอฟ ซี ค่ะนี่เลยนะคะเข้าไปค่ะ กดไลค์นะคะกดแชร์ค่ะกด Subscribe นะคะที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอกช่องนี้ให้กับอิงดาวกันหน่อยละกันค่ะสำหรับสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดที่เข้าไปกดติดตามให้กับอิงดาวไว้แล้วอิงดาวก็ต้องขอกราบขอบพระคุณไปอย่างสูงไว้นะที่นี้กันเลยทีเดียวค่ะเมื่อวานนี้นะคะทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกของเรานะคะก็ยังไม่สามารถทำกำไรได้เนื่องจากว่าเข้าไปคู่เสียไปคู่ก็เจ้ากันไปนะแต่ต้องบอกเลยนะคะว่ายังไม่เข้าเนื้อนะจ๊ะไม่เป็นไรค่ะยังไงวันนี้จัดให้เน้นๆเต็งๆอย่างแน่นอนค่ะแต่อีกช่องทางหนึ่งนะคะอันนี้คือช่องทีเด็ดบอกต่อ V สอง ค่ะเมื่อวานนี้คัดให้ไว้สามคู่เข้าไปสองเสียแค่หนึ่งเท่านั้นเองก็ยังมีกำไรกันอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวเนาะสำหรับนะคะสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าไปกดติดตามฝากเข้าไปกดติดตามที่ช่องทีเด็ดบอกต่อ V สอง ช่องนี้ให้กับอิงดาวกันด้วยละกันค่ะอ่ะโอเคเดี๋ยววันนี้นะคะเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าสองคู่นะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกนะคะเป็นบอลอะไรกันบ้างค่ะ สองคู่นะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกประจำวันอังคารที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เป็นบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษทั้งสองคู่กันเลยทีเดียวคู่แรกเป็นคู่ระหว่างนิวคาสเซิลพบกับทางด้านเอเวอร์ตันคู่นี้เตะกันในเวลาตีหนึ่งครึ่งของบ้านเราคู่ที่สองเป็นคู่ระหว่างบอร์นมัธค่ะพบกับทางด้านคริสตัลพาเลซคู่นี้ก็เตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าของบ้านเรานะเดี๋ยวเรานะคะไปดูกันที่ข้อมูลสถิติของทั้งสองทีมแรกนะคะที่เคยเจอกันมาเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิติค่ะของทั้งสองทีมแรกนะคะที่เคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างนิวคาสเซิลค่ะอยู่ในอันดับที่แปดของตารางจะเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของด้านทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันนะที่อยู่ในอันดับที่สิบหกของตารางค่ะเกมนี้เตะกันที่สนามเซนต์เจมส์ปาร์คนะคะก็ต้องบอกว่าสถิติในการเจอกันของทั้งคู่นะเคยเจอกันมาห้านัดหลังสุดก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะชนะไปสามแล้วก็แพ้ไปสองนัดล่าสุดเจอกันมาเมื่อวันที่แปดเดือนสิบสองปีสองพันยี่สิบสามนะก็เป็นทางด้านนะคะเอเวอร์ตันค่ะที่เป็นฝ่ายกดเอาชนะไปนัดที่สามประตูต่อศูนย์กันเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ผลงานนะคะของทางด้านเจ้าบ้านที่เล่นในบ้านห้านัดหลังสุดของเขานะก็ถือว่ายังค่อนข้างจะยังเอาแนวนอนค่อนข้างจะยากอยู่เพราะว่าเกมในบ้านเขาชนะไปสองเสมอไปสองและก็แพ้ไปหนึ่ง สองนัดล่าสุดเขาก็สามารถเก็บชัยชนะมาได้ทั้งสองนัดติดต่อกันเลยทีเดียวของทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างนิวคาสเซิลค่ะส่วนนะคะทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างเอเวอร์ตันค่ะผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของเขานั้นต้องบอกว่าทำผลงานได้ไม่ดีเท่าที่ควรเพราะว่าห้านัดหลังสุดกับเกมนอกบ้านยังไม่ชนะใครเลยเป็นการเสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปสามนะคะ สองนัดล่าสุดนะก็พ่ายท่านะคะแพ้ทั้งสองนัดติดต่อกันเลยทีเดียวแล้วก็เกมนี้ทางด้านทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันพวกเขามาในระบบ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง หรือว่า สี่ สี่ สอง นั่นเองเนาะส่วนนะคะทางด้านนะเจ้าบ้านนะคะอย่างนิวคาสเซิลค่ะพวกเขาก็มาในระบบ สี่ สอง สาม เดี๋ยวเรานะไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้านะและเรทราคาปัจจุบันนะคะที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้เขาก็เปิดมาให้ทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างนิวคาสเซิลค่ะเปิดเรทราคามาต่อนะคะที่เรทราคาครึ่งควบลูกลบห้าน้ำได้ไหลลงมาที่เรทราคาปัจจุบันนะคะที่เรทราคาครึ่งลูกลบห้าค่ะก็ต้องบอกว่าถ้าเราจะใช้นะเทคนิคนะคะของทางด้าน ทีเด็ดสวนบอลนอกนะคะในการเทียบเรทราคาตารางหนึ่งคูณสองนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเรทราคาตารางหนึ่งคูณสองที่ณตอนนี้เขาเปิดมาให้ทางด้านเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคา สองจุดศูนย์ศูนย์ กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางหนึ่งคูณสองของทางด้านเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลแล้วเรทราคาน้ำก็จะต้องอยู่ที่เรทราคา หนึ่งจุดเจ็ดห้า แต่ณตอนนี้นะน้ำนะคะค่อนข้างนะที่จะไหลขึ้นไปที่เรทราคา สองจุดศูนย์ศูนย์ นะคะโอกาสนะที่ทั้งสองทีมนี้ไม่ใช่โอกาสที่ทางด้านเจ้าบ้านจะสามารถทำกำไรในเกมนี้อิงดาวมองว่าก็ยังค่อนข้างที่จะยังเอาแน่เอานอนขั้นที่จะยากอยู่ถ้าดูจากเรทราคาน้ำนะตอนนี้ที่มันค่อนข้างที่จะไหลขึ้นนะส่วนนะคะทางด้านทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันค่ะเรทราคาน้ำนะตอนนี้ที่เขาเปิดมาเขาก็เปิดที่เรทราคา สามจุดสองศูนย์ กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคนะคะ ของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางของทางด้านทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันแล้วเรทราคาน้ำก็จะต้องอยู่ที่เรทราคา สามจุดเก้าเจ็ด แต่ณตอนนี้น้ำนะค่อนข้างไหลลงมาที่เรทราคา สามจุดสองศูนย์ ในโอกาสที่ทางด้านทีมเยือนจะสามารถทำกำไรในเกมนี้อิงดาวมองว่าก็ค่อนข้างที่จะมีความเป็นไปได้ส่วนทางด้านเรทราคา X เรทราคาคูณและเรทราคาเสมอนะตอนนี้ที่เปิดมาเขาก็เปิดที่เรทราคา สามจุดสี่เจ็ด กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาเสมอเรทราคาน้ำก็จะต้องอยู่ที่เรทราคา สามจุดหกศูนย์ แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำนะค่อนข้างไหลลงมาที่เรทราคา สามจุดสี่เจ็ด แบบนี้โอกาสนะคะที่ทั้งสองทีมนี้จะจบลงที่ผลสกอร์เสมอในเกมนี้ก็มีความเป็นไปได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงนะคะก่อนมันเตะเราก็เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีหนึ่งแล้วกันค่ะว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลเป็นไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยสำหรับคู่แรกนะคะที่วันนี้อิงดาวเขามาฝากให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี อิงดาวมองว่าถ้าจะต้องเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์อิงดาวขอเลือกเชียร์นะไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันแล้วกันค่ะเพราะว่าอิงดาวดูจากเรทราคาน้ำกันเนาะก็ยังไงนะคะต้องบอกได้เลยว่าอิงดาววิเคราะห์นะคะเอ่อประมาณนะคะ สิบโมงกว่าๆแล้วก็จะลงคลิปนะคะ เอ่อประมาณ สิบเอ็ดโมงสิบห้านาทีของทุกๆวันนะต้องบอกได้เลยนะคะว่าแล้ววันนี้บอลเตะนะคะคู่แรกตีหนึ่งครึ่งนะยังไงเข้ามาดูเรทราคาน้ำกันก่อนเลยละกันว่าเรทราคาน้ำนะคะสำหรับคู่แรกของเรานี่จะไหลเปลี่ยนไปไหมถ้ามันไหลเปลี่ยนไปมากมายกว่าตอนที่อิงดาววิเคราะห์ไว้ก็สามารถสวนกับอิงดาวได้เลยจ้ะเดี๋ยวเรานะคะมาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ที่สองที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี กันเลยดีกว่าค่ะ คู่ที่สองนะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ก็เป็นคู่ระหว่างบอร์นมัธค่ะพบกับทางด้านคริสตัลพาเลซเนาะเดี๋ยวเรานะไปดูกันที่นะคะข้อมูลสถิติของทั้งสองทีมนี้ที่เคยเจอกันมาเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิติค่ะของทั้งสองทีมนี้ที่เคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างบอร์นมัธค่ะอยู่ในอันดับที่ สิบสาม ของตารางได้เปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทางด้านทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซนะที่อยู่ในอันดับที่ สิบสี่ ของตารางค่ะเกมนี้เตะกันที่สนามวิทาริตี้สเตเดียมนะก็ต้องบอกว่าสถิติในการเจอกันของทั้งคู่นะคะเคยเจอกันมา ห้า นัดหลังสุดก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านชนะไปหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสามนัดล่าสุดเจอกันมาวันที่เจ็ด เดือนสิบสองปีสองพันยี่สิบสามก็เป็นทางด้านบอร์นมัธนะที่เป็นฝ่ายกดเอาชนะไปนะที่สองประตูต่อศูนย์กันเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ผลงานนะของทางด้านเจ้าบ้านนะคะที่เล่นในบ้านห้านัดหลังสุดของเขานั้นต้องบอกว่าทำผลงานค่อนข้างที่จะอย่างเอาแน่นอนอยู่เพราะว่าเกมนอกบ้านเขาชนะไปสองเสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งแต่สองนัดล่าสุดสามารถเก็บชัยชนะมาได้ค่ะของทางด้านเจ้าบ้านอย่างบอร์นมัธส่วนนะคะทางด้านทีมเยือนนะอย่างคริสตัลพาเลซผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังต้องบอกว่าเกมนอกบ้านทำผลงานได้ไม่ดีเลยเพราะว่าห้านัดหลังสุดเขายังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยเป็นการเสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปสามนัดล่าสุดจบลงนะคะที่ผลสกอร์เสมอกันทางด้าน Nottingham Forest มาด้วยค่ะที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็เกมนี้นะทางด้านทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซพวกเขามาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ส่วนทางด้านเจ้าบ้านอย่างบอร์นมัธก็มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เดี๋ยวเรานะไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้านะคะและเรทราคาปัจจุบันนะที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้นะคะเขาก็เปิดมาให้ทางด้านเจ้าบ้านนะอย่างบอร์นมัธค่ะเปิดเรทราคานะคะมาต่อที่เรทราคาครึ่งลูกขาวน้ำได้ไหลมาที่เรทราคาปัจจุบันที่เรทราคาครึ่งลูกลบสิบค่ะก็ต้องบอกว่าถ้าเราจะใช้นะเทคนิคนะคะของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางหนึ่งคูณสองนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเรทราคาตารางหนึ่งคูณสองที่ณตอนนี้เขาเปิดมาให้ทางด้านเจ้าบ้านนะอย่างบอร์นมัธเปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคา หนึ่งจุดเก้าศูนย์ กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาหนึ่งคูณสองของทางด้านเจ้าบ้านอย่างบอร์นมัธแล้วเรทราคาน้ำก็จะต้องอยู่ที่เรทราคา หนึ่งจุดแปดแปด แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำค่อนข้างไหลขึ้นนะไปที่เรทราคา หนึ่งจุดเก้าศูนย์ แบบนี้โอกาสที่ทางด้านเจ้าบ้านจะสามารถทำกำไรในเกมนี้อิงดาวมองว่าก็ยังค่อนข้างที่จะยังเอาแน่เอานอนค่อนข้างที่จะยากอยู่เหมือนกันนะส่วนนะคะทางด้านทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซเรทราคาน้ำนะตอนนี้ที่เปิดมาเขาเปิดมาที่เรทราคา สามจุดห้าห้า กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางหนึ่งคูณสองของทางด้านทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซแล้วเรทราคาน้ำก็ต้องอยู่ที่เรทราคา สามจุดหกสอง แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำค่อนข้างที่จะไหลลงมาที่เรทราคา สามจุดห้าห้า แบบนี้โอกาสที่ทางด้านทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซจะสามารถทำกำไรในเกมนี้อิงดาวมองว่าก็มีความเป็นไปได้ส่วนทางด้านเรทราคา X เรทราคาคูณและเรทราคาเสมอนั้นตอนนี้ที่เปิดมาเขาก็เปิดมาที่เรทราคา สามจุดสี่หนึ่ง กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้นะเทคนิคของทางด้านนะคะทีเด็ด เอ่อส่วนบอลนอกในการเทียบเรทราคาเสมอนะเรทราคาน้ำก็จะอยู่ที่ราคา สามจุดสี่สอง แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำค่อนข้างไหลลงมาหนึ่งตังค์นะที่เรทราคา สามจุดสี่หนึ่ง แบบนี้โอกาสที่ทั้งสองทีมนี้จะจบลงที่ผลสกอร์เสมอในเกมนี้อิงดาวมองว่าก็ค่อนข้างที่จะมีความเอ่อมีความเป็นไปได้แต่ยังไงแล้วนะก่อนบอลเตะเราก็เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีนึงแล้วกันค่ะว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยนะสำหรับนะคะคู่ที่สองที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี อิงดาวมองว่าถ้าจะต้องเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์อิงดาวขอเลือกเชียร์ไปที่ด้านทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซแล้วกันค่ะอ่ะเดี๋ยวเรานะคะมาสรุปกันเลยดีกว่าว่าสองคู่ที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางนักช่องทีเด็ดสวนบอลนอกนะคะอิงดาวเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมไหนกันบ้างค่ะ สองคู่นะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้นะทางหน้าช่องนะคะทีเด็ดสวนบอลนอกประจำวันอังคารที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะคู่แรกอิงดาวขอจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านนะคะทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันค่ะเลือกจิ้มไปที่เรทราคาครึ่งควบลูกแล้วก็ติดปลายนวมนะที่เรทราคาเสมอไว้ด้วยสำหรับคู่แรกของเราเนาะแล้วก็คู่ที่สองนะอิงดาวนะคะก็ขอเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์นะไปที่ทางด้านนะคะทีมเยือนค่ะอย่างคริสตัลพาเลซค่ะเลือกจิ้มไปที่เรทราคาครึ่งควบลูกแล้วก็ติดไปนมที่เรทราคาเสมอไว้ด้วยแล้วยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้อิงดาวจะมาสรุปผลประกอบการทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ได้รับชมกันอย่างแน่นอนว่าผลประกอบการนะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ผลประกอบการเป็นยังไงกันบ้างวันนี้อิงดาวก็ต้องขอฝากสมาชิก เอฟ ซี ไว้อีกนิดหนึ่งละกันค่ะนี้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ค่ะกดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับอิงดาวกันด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดทีเด็ดในคลิปครั้งต่อไปผิดพลาดประการใดอิงดาวก็ต้องขอกราบขออภัยไว้ณที่นี้ทัศนะบอลที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ไปเพียงหนึ่งแนวทางหนึ่งการตัดสินใจของอิงดาวเท่านั้นนะคะถ้าสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดมีความเห็นต่างสามารถชอบจัดขัดส่วนกับอิงดาวได้เลยเลือกจิ้มได้ตามใจชอบแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงก่อนบอลเตะเนาะให้เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีนึงแล้วกันว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยค่ะอ่ะอย่างที่บอกไว้นะคะว่าถ้าสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะคะที่อยากได้นอกเหนือจาก ตัวฟรีทางหน้าช่อง YouTube ของอิงดาวแล้วสามารถทักไลน์ส่วนตัวมาหาอิงดาวกันได้เลยหรือจะคลิกลิงก์ที่อิงดาวปักหมุดไว้ให้ทางข้างล่างใต้คอมเมนต์กันก็ได้ค่ะต้องบอกได้เลยว่าอิงดาวนะคะมีกลุ่ม วี ไอ พี ด้วยถ้าสนใจอยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับอิงดาวก็สามารถทักไลน์ส่วนตัวหรือจะคลิกลิงก์ที่ปักหมุดไว้ให้ทางข้างล่างใต้คอมเมนต์กันก็ได้เลยนะจ๊ะวันนี้อิงดาวก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะก็ขอขอบคุณนะคะสมาชิก เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมอิงดาวกันจนจบคลิปนะขอให้เฮงๆรวยๆค่ะโชคดีมีเงินใช้กันทุกๆท่านนะคะแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ